อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ Fanny นะฮะ skin ใหม่นะครับเป็นอนิเมะนะครับ อย่างเท่ฮะเปิดตัวโคตรไอ้นี่เลยฮะคมดาบฟื้นชะตาฮะ ก็หมดไปประมาณหมื่นกว่าๆนะ skin พวกนี้ประมาณเนี้ย2 skin นะก็ skin หนึ่งประมาณ 5,000 สำหรับพี่ถือว่าไม่แพงนะสำหรับ skin ละประมาณ 5,000 นะครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้ skin สวยๆแบบนี้ฮะอย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับได้ทั้งไทยและลาวนะฮะง่ายสะดวกปลอดภัยเพียงแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์เลือกช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นรับบิตไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรทรูมันนี่วอลเล็ตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดส่วนน้องฝั่งลาวเป็นลาวโทรคมยูเทลแล้วก็ทีพัทครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยฮะ ไปเดี๋ยวเราเล่นกันฮะ ได้ Fanny epic ยังได้แล้วนี่ไงเดี๋ยวเล่นโชว์ให้ดู เยนโดเล่นโชว์ให้ดูด้วย เขาบอกให้เล่น Fanny ค่า8แล้วพี่กดเจอเซิร์ฟไทยอ่ะ ถามก่อนว่าเอาอะไรมาค่า8
Balancearse.
ก็ไม่ใช่ค่า8นี่หว่า damage เยอะสุด โอ้ถ้า damage เยอะสุด ได้อยู่มั้ง damage เยอะสุดได้อยู่มั้ง สวัสดีคนด้วยนะครับ สวัสดีคนด้วยนะฮะ เฮ้ยมึงอย่าพูดคำว่าเลดลงเลดลี่เอาไปกินถ้าเกิดพี่ปาดและฆ่าหมดมึงจะทำยังไง มึงดู step pro player ด้วยดิ เลลี่เอาไปกิน มึงจะกลัวอะไรบีมเดี๋ยวกูให้ฟุกโยนเลลี่ทิ้งก็ได้ แค่ทำ damage เยอะสุด สวัสดีคนด้วยนะครับ
Bienvenido a Mobile Legends. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. ¡Aplástalos! Todas las tropas desplegadas.
อย่าให้พี่ต้องบินดีกว่าเดี๋ยวจะงงว่าบินได้ไง ตั้งใจเล่นก่อนนะ
Manténganse alerta. El peligro está alrededor de Terrinia.
ทีมเรามีแต่ตัวแรงๆโอ้โหแฟนนีแรงสุด
El aspirante más fuerte asume las responsabilidades más pesadas.
หมิ่นแฟน นีกูได้ไงน่ะ เดี๋ยวกูตั้งใจเล่นให้มึงดู
Estoy lista.
แล้วมึงจะตกใจ
Puedo imaginar lo feliz que será nuestra vida después de que todo termine.
พี่ตั้งใจเล่นแล้วน้องจะสยอง
Los Enders, meramente robots de entrenamiento avanzado.
ดูสเต็ปการบินด้วย
Recuerda, los aspirantes encarnamos todas las esperanzas de la humanidad.
เวลาเล่นแฟนนีต้องเงียบๆฮะ พูดเยอะแม่งไม่ได้ครับ บินไม่โดนนะ
¡Ataquen! Me encanta la sensación cuando me balacean el borde a la columna.
โอ้โหแม่งไปนู่นแล้ว
Lo que está sucediendo en Terrinia ahora no debería durar mucho.
ประแดก เลย
¿Listo para la prueba?
จริงๆแฟนนีต้องออกไอ้นี่ก่อนครับเสียงแห่งสายลมฮะเพราะว่าแฟนนีจะตีไวครับ
No estoy aquí solo para ganar pruebas de entrenamiento.
<laughs> เดี๋ยวผมไปแชร์ลงกลุ่มให้ขอบคุณมากครับ
Adelante, un mundo sin límites. Mi ulti está lista.
สวัสดีทุก คนด้วยนะครับ กูยังไม่พร้อมไงอันติมึงพร้อมแล้วกูยังไม่พร้อมไง
Primera sangre. Un enemigo ha sido asesinado. Piensa en el futuro. Cuando Terrinia no sea el único lugar donde podamos poner el pie.
ฟาร์มก่อนอย่าเพิ่งบวก ตัดลง YouTube ด้วยนะครับ <laughs> สงสารกูเถอะ วันนี้บินยังโหด
Los estudiantes de Selric saben las reglas.
ใจเย็นเลยให้กูฟาร์มให้กูมีของก่อนเลย กูเปลี่ยนของแล้วกูเขิน กูออกดาบเขียวเนี่ยแฟนนี อ่ะมึงคอยดูสเต็ปใหม่แฟนนีออกดาบเขียว
Todos aspiran a un futuro brillante. Limpio y rápido.
Necesito concentrarme en el entrenamiento. La charla será para otro momento.
Has asesinado a un enemigo.
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวกูตาย
Un enemigo ha sido asesinado.
Necesito refuerzos. Uno nunca puede practicar lo suficiente para perfeccionarse.
ไงบอกแล้วอย่าให้กู โชว์ step pro player เดี๋ยวมึงจะงง
Un enemigo ha sido asesinado. Necesito refuerzo.
Un aliado.
Ha sido asesinado.
โอ้หมดว่ะหมดว่ะ
¿Estás preparado para un curso de formación conmigo? ¡Del borde a la cruz!
Mi ulti no está lista.
มาอะไรอะไรอะไรมึงอย่ากูเป็นนะกูเป็นนะอย่านะอย่านะ
Lo que está sucediendo en Terriña ahora no debería durar mucho.
<laughs> กูเป็นแบบ งงๆด้วยนะอย่านะ อย่าให้กูตั้งใจเล่นนะกูก็เล่นได้แค่นี้แหละ สวัสดีคนด้วยนะครับ
Debemos defender nuestra patria a toda costa.
Un aliado ha sido asesinado.
ว้ายอย่ายุ่งกับกูบีอาร์ กลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวกูมาใหม่
Un enemigo ha sido asesinado.
ผมอยู่ใน YouTube ตลอดขอบคุณมากครับ
Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
ฟุกมึงใจเย็นไว้ฟุก
Puedo imaginar lo feliz que será nuestra vida después de que todo termine.
เดี๋ยวกูบวก ให้ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอันติไอ้สัตว์อากัสไอ้เหี้ย
Sido asesinado.
Nuestro día
กูเห็นแล้วอากัสมันว้าไปแม่งกูกะเข้าไปปาดแม่งเสกกดอันติสวน
llegará.
โคตรจังไรเลย สวัสดีคนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด
Un aliado ha sido asesinado.
แชร์กดติดตามด้วยนะ แม่งเอ้ย
¿Estás preparado para un curso de formación conmigo?
Retirada. Retirada.
Adelante, un mundo sin límites.
มันต้องเล่นบ่อยๆพี่แบบว่าไม่ได้เล่นไอ้นี่ขนาดนั้นนะพี่เล่นแค่แบบ เหมือนจำเข้ามาเล่นอะ
Uno nunca puede practicar lo suficiente para perfeccionarse.
สวัสดีคนด้วยนะครับ
¡Derroten al Lord! No estoy aquí solo para ganar pruebas de entrenamiento.
Un aliado ha sido asesinado. Espera.
El aspirante más fuerte asume las responsabilidades más pesadas.
¡Ataquen!
Estoy lista. Recuerda, los aspirantes encarnamos todas las esperanzas de la humanidad.
Nuestra torre ha sido destruida.
Un aliado.
Ha asesinado a la tortuga.
ไม่มีมานาไม่มีมานา
Los estudiantes de Celric saben hacer.
ไม่มีมานาอย่าไป เปรี้ยวกับมันไว้ฟุก
Está bajo ataque.
มันอยู่เยอะไว้ฟุกเราไม่มีมานาไว้
Mi ulti no está lista.
Me encanta la sensación cuando me balanceo en el aire.
¡Racha enemiga!
Todos aspiran a un futuro brillante.
มึงมานี่สัตว์มึงมานี่มึงหลายดอกแล้วมึงอ่ะ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้กูไปแล้ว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 ฮัลโหลไม่แดกกูง่ายหรอกกูไวกว่าเยอะ <laughs> เล่นยากเล่นยากพี่เล่นไม่เป็นหรอกพี่แค่แบบไอ้นี่เฉย
¿Listo para la prueba?
มันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าต้องฝึกบ่อยๆอ่ะพี่แม่งไม่ได้เล่นเลยเล่นเฉพาะตอนอัดคลิปอ่ะ
Manténganse alerta. El peligro está alrededor de Terrinia.
Necesito refuerzos. ¡Ataquen!
Piensa en el futuro, cuando Terrinia no sea el único lugar donde podamos poner un pie.
โอ้โหแม่ งไม่ทัน หมดแล้วหมดแล้วกลับก่อนกลับก่อน
¡Ataquen!
เอาบัฟก่อน
Necesito concentrarme en el entrenamiento. La charla será para otro momento. Lo que está sucediendo en Terrinia ahora no debería durar mucho.
Necesito refuerzos. Tu equipo destruyó una torre.
Debemos defender nuestra patria a toda costa.
เอามันไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนอะ
¡Ataquen!
มันไปไหนอะปากิโต้มันหายไปเลยเมื่อกี้
Adelante a un mundo sin límites.
Un aliado ha sido asesinado. Tu equipo destruyó una torre.
Un enemigo ha sido asesinado.
ยี่แม่งต้องกะองศาให้ถูกอะ
Del borde a la gloria.
Mega asesinato enemigo. Has asesinado a un enemigo.
มันต้องกะองศาของมันอะไอเหมือนองศาที่แบบยิงซ้ายกับยิงขวาพี่กะไม่ถูก
Nuestra torre está bajo ataque.
El aspirante más fuerte asume las responsabilidades más pesadas.
Finalizado. ¡Racha de asesinatos!
Estoy lista. Manténganse alerta. El peligro está alrededor de Terrinia. Los estudiantes de Selric saben las reglas. Piensa en el futuro,
ไปไหนเลยวะ
cuando Terrinia no sea el único lugar donde podamos poner un pie. Me encanta la sensación cuando me balanceo en el aire.
¡Ataquen!
Recuerda, los aspirantes encarnamos todas las esperanzas de la humanidad.
ไปบวกมันแล้ว
Un momento fuerte, limpio y rápido.
¡Racha de asesinatos!
โอ้แม่งติดกูอีกชิบหาย
Finalizado. Un aliado ha sido asesinado.
โอ้โหแม่งโยนเชือกเรียบร้อย <laughs> สวัสดีคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
Nuestra torre ha sido destruida. Un aliado ha sido asesinado.
เฮ้ยเราได้เยอะแล้วเว้ยเราได้6แล้วเว้ย
Nuestra torre está bajo ataque. Nuestra torre está bajo ataque.
¿Estás preparado para un curso de formación conmigo?
เรามาทำ mission เว้ยเดี๋ยวเราก็ได้เชื่อพี่
Nuestra torre ha sido destruida.
Puedo imaginar lo feliz que será.
มันมีแองเจล่ามันไม่กลัวเนี่ยมันมีแองเจล่าหรอก ปากิโต้แม่งเก๋าเหลือเกิน
Retirada.
Necesito concentrarme en el entrenamiento. La charla será para otro momento.
Un aliado ha sido asesinado. Nuestro inhibidor está bajo ataque.
โอ้โหแตกเลยปากิโต้ไม่แรงจังวะ
¡Racha enemiga!
ปากิโต้โคตรแรงอ่ะ ต่อยมาปักเดียวแม่งแตกเลยอ่ะ
Un enemigo ha sido asesinado. Ataque. Nuestra torre ha sido destruida. Nuestra torre ha sido destruida.
Los Enders, meramente robots de entrenamiento avanzado.
Nuestro inhibidor está bajo ataque. Mega asesinato enemigo. El enemigo ha asesinado al Lord.
Todos aspiran a un futuro brillante.
Nuestra torre está bajo ataque.
ไม่ไหวอ่ะ ปากิโต้แม่งโคตรแรงเลย ปากิโต้แม่งแรงเกิน สูงสุดกี่เส้นเส้นครึ่ง เราอย่าไปโยนเยอะเดี๋ยวศัตรูตกใจ
Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้โหแม่งปากิโต้ต่อยมา
Pruebas de entrenamiento.
Asesinato enemigo. Nuestra torre está bajo ataque.
แรงเกิน
Finalizado. Retirada.
สวัสดีคน ด้วยนะครับ
Nuestra torre ha sido destruida. Nuestro inhibidor está bajo ataque.
Enemigo invencible. Nuestra torre ha sido destruida.
ปากิโต้แม่งแรงชิบหายเลยอะ
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
เอ้า ไอ้ที่แม่งลากปากิโต้เข้าไปต่อย
Nuestra torre ha sido destruida.
เอาสู้ปากิโต้ไม่ได้
Enemigo imparable.
เอาหงายคู่
Neutralizado.
นึกว่าจะสู้ได้แม่งลากเข้าไปโคตรนานเลยอะ
¿Estás preparado para un curso de formación conmigo?
Nuestro inhibidor está bajo ataque. Nuestra torre ha sido destruida.
Los estudiantes de Selric saben las reglas. ¡Sin corte a la columna!
โอ้แม่งกันไกล
Sido asesinado.
ชิบหาย
Un enemigo ha sido asesinado.
แม่งกดดาบกันกายหงายเลย สวัสดีคนด้วยนะครับ
Retirada. Retirada.
¿Listo para la prueba?
¡Ataquen!
Uno nunca puede practicar lo suficiente para perfeccionar.
กูว่าแล้วมันไม่กลัวกูเลย
Un enemigo ha sido asesinado a un enemigo.
Asesinado.
กูว่าแล้วมันไม่ได้กลัวเกงกูเลยแม่งเดินใส่เข้ามารอแองเจล่ารอสิง
Necesito refuerzos.
Piensa en el futuro,
สวัสดีคนด้วยนะ
cuando Terrenia no sea el único lugar donde podamos poner un pie.
ครับ
Necesito refuerzos.
¡Derroten a Lord! No estoy aquí solo para ganar pruebas de entrenamiento.
Ataquen al Lord.
¡Corte a la columna!
¡Racha de asesinatos!
สับหัว
Necesito concentrarme en el entrenamiento.
¡Ataquen! ¡Ataquen!
Usted será para otro momento.
Un enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado.
ไม่ไหวว่ะกลับบ้านก่อน
Necesito refuerzos.
Todos aspiran a un futuro brillante.
¡Ataquen! ¡Retirada!
Debemos defender nuestra patria a toda costa.
Nuestra base está bajo ataque.
Recuerda, los aspirantes encarnamos todas las esperanzas de la humanidad.
แม่งไม่มีอีก
¡Racha de asesinatos!
แต่ถ้าพี่คิดว่ามันไปแอบอยู่ในนั้นเว้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Me encanta la sensación cuando me balanceo en el aire. El aspirante más fuerte asume las responsabilidades más pesadas.
¡Ataquen!
Esto es limpio y rápido.
โอ้โหแม่งเอาไม่ลงอ่ะ เกิน
Finalizado. ¡Mega asesinato!
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ลงอ่ะเห็นป่ะ
Finalizado. Retirada.
Puedo imaginar lo feliz que será nuestra vida después de que todo termine. Lo que está sucediendo en Terrinia ahora no debería durar mucho.
Un aliado ha sido asesinado.
¡Acorde a la luna!
Has asesinado a un enemigo.
ไอ้แม่งปากิโต้แม่งโคตรเหนียวเลยอ่ะสวัสดีคนด้วยนะครับ
Sido asesinado.
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ <laughs> ต้องเล่นคุ้มราคา skin ด้วยนะพี่นี่ไงกูเล่นคุ้มแล้วนี่ไงเล่นแค่2 รอบแล้วกูก็เลิกเล่นแล้ว skin เนี้ย ซื้อมาไว้ประดับบารมีอย่างนั้นน่ะซื้อมาให้พวกมึงอิจฉาเล่น
El enemigo ha asesinado al Lord.
กูซื้อมาให้แค่ว่าไว้ให้พวกมึงอิจฉาเล่นเฉยๆ
Nuestra base está bajo ataque.
Manténganse alerta.
จังหวะนี้
El peligro está alrededor de Terrinia.
ฟันนี้ต้องมาแล้วจังหวะนี้ฟันนี้ต้องมาแล้วฟันนี้ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยบินไปไหนแล้วกูบินไปไหนแล้วกูปากิโต้มึงอย่าต่อยกูไอ้สัส
Limpio y rápido.
โอ้โหแม่งหายไปไหนวะ
Nuestra base está bajo ataque.
ไอ้เหี้ย บีมขโมยไอ้บีมแม่งขโมยกูไปอีกแล้ว
Un aliado ha sido asesinado.
Retirada.
Asesinato doble enemigo. Nuestra base está bajo ataque.
Asesinato.
Triple enemigo.
Nuestro
แม่งกูบิน
Enemigo.
ใส่ VR ไอ้บีมแม่งขโมยหายไปเลยกูว่าฮีโร่ใหม่แม่งไม่ได้ work กับฮีโร่ทุกตัวนะ <laughs> มึงเชื่อกูฮีโร่ใหม่อ่ะแม่งกูว่า
Derrota.
ใครบอกว่าฮีโร่ใหม่แม่งโกง fight 1 ต่อ 1พี่ว่าแม่งไม่ work นะบางทีไอสัตว์มันจับเขาไปเพื่อนเหมือนไว้ใน Dota แต่ว่าไว้ใน Dota เขายังยิงช่วยข้างนอกได้นะไอ้เฮียนี่แม่งจับเข้าไปแล้วหายไปอยู่ในโลกของมันเลย ไม่รู้อ่ะฟุกเดี๋ยวดูก่อน กำลังจะคิวแม่งฮีโร่หาย ไม่ได้ว่ะลูน็อกได้ว่ะ พลังโจมตีฮีโร่เยอะสุดลูน็อกได้ว่ะ ก็โอเคฮะจบคลิปนี้แล้วกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ